เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่ จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบเหมือนกัน คือชัดเจน เลยเก็บใจไว้รอคน ทุกอย่างเขาและฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่ง
รังสิตนอกจากจะลายแล้วจะร้อน
เที่ยวรองเท้ารองเท้ารองเท้าเหมือน
หน้าวงรับงานคงคิดแล้วคิดอีก
เขาเขาเขาน่าจะมี
แย่เลย นี่ดูดิ
ไอ้ ยัดแม่คำนา อีกแล้วครับท่าน แม่อย่างเละ รังสิตเฟส กับ POTATO
ทำไปเหรอสีดำนะ ทำไม จมหมดแล้วพี่ เก็บหญ้าเราต้องมุดใต้เวทีพี่ผมว่าใต้เวทีด้วยต้องทำไหมต้องนำซื้อแบบ
แม่งปลูกข้าว เรากำลังไปปลูกข้าวกันใช่ไหม เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน